You can always tell when Allah remembers you. Just remember Allah, that's all you have to do. All you have to do to have Allah remember you.
ช่วง TUMMAHAKIN พาทัวร์ สนับสนุนโดย รุสลันเซ็นเตอร์ ฮัจญ์แอนด์อุมเราะห์
Dhikr when you're playing and dhikr when you're praying.
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงทำมาหากินพาทัวร์ในสัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่กับบรรยากาศที่เมืองมะดีนะห์ครับกับรุสลันเซ็นเตอร์ฮัจญ์อุมเราะห์เดี๋ยวเราไปพบแซมดุลตีพร้อมๆกันครับวันนี้แซมมีเรื่องราวสถานที่สำคัญสำคัญอยู่รอบๆมัสยิดที่เมืองมะดีนะห์ครับจะเป็นสถานที่อะไรบ้างนั้นไปชมกับแซมอับดุลตีฟสุขถาวรพร้อมกันเลยครับ
ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับวะอะลัยกุมสลามครับแซมครับวันนี้สถานที่ที่จะพาท่านผู้ชมแล้วก็บรรดาฮุจญาต
อืม
ไปเยี่ยมชมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก่อนจะจบแซพูดถึงลานประหาร
อืมครับฮะ ก็ก็จะต่อเนื่องก็คือเอ่อเรามีโปรแกรมที่จะต้องพาฮุจญาตเดินรอบๆมัสยิด
ครับ
อันนบวีลานทั้งหมดที่ให้เห็นภาพว่าตรงไหนคือมีความสำคัญทางหน้าประวัติศาสตร์
อืม ครับ
ก็จะมีจุดหนึ่งก็เขาเรียกว่าลานประหารทางด้านประตูบาบุสลาม
ครับ
ในอดีตจะเป็น ที่จอดรถ
ครับ
และเป็นต้นไม้ที่ปลูกเขียวมาให้ร่มให้ร่มเงาสำหรับคนไปละหมาดจุมอะห์
ครับ
และเป็นลานจอดรถด้วย แล้วก็ที่สำคัญเป็นลานประหารด้วย เพราะว่า
ตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมสมัยนี้ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ไม่มีละไปไปประหารนอกเมืองแล้ว อันเนื่องมาจากว่าทุกวันศุกร์เนี่ย
อืม
คดีความใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักขโมยต้องต้องพิพากษาให้ตัดมือพิพากษาให้ตัดมือหรือคดีความที่ใหญ่ที่สุดก็คือประหารชีวิต
อืม อืม
นะผมครั้งหนึ่งที่ได้สัมผัสได้เห็นด้วยกับตามีคดีอยู่คดีหนึ่งศาลพิพากษาจนกระทั่งถึงที่สุดแล้วตรงนั้นจะมีสำนักงานศาลเรียกมะมะกะมะตุลกอฎออัลอุลยา
ครับ อ๋อมหามุกบอลอุลยาครับ
นะที่อยู่อยู่ตรงด้านหน้าของที่อิหม่ามยืนละหมาดเลย
ครับ
นะมองออกไปก็จะประมาณสัก สองสามร้อยเมตรก็จะเห็นอาคารใหญ่เป็นอาคารที่มีอายุน่าจะ
ครับ
สามสี่สิบปีมาแล้วแหละนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์สวยสวยงามมาก
อืม ครับ
เขาเรียกสำนักงานศาลสูงนะก็ก็จะพิพากษาปรากฏว่า
อืม
หลังจากละหมาดยุมะเสร็จ
ครับ
เจ้าหน้าที่ ผู้ที่จะทำหน้าที่ประหารชีวิต
ครับมือเพชฌฆาตนะฮะเพชฌฆาต
เพชฌฆาตเพชฌฆาต ก็มาล้อมวงแล้วก็มีรถพยาบาลมามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยรายล้อม
อืม
ผู้ที่จะต้องถูกประหาร
ครับ
ก็พวกเราก็ยืนดูกันอยู่ห่างจากจุดนั้นไปประมาณสัก สิบยี่สิบเมตรก็มองเห็นชัดนะ
โอ้นี่เห็นชัดๆเลยนะ
นะเขาก็นำชายที่จะต้องถูกประหารปิดตาปิดตาแล้วไขว้หลัง
ปิดหน้าไหมครับปิดตาไหมครับ มือไพร่หลัง
ไขว้หลังแล้วก็นั่งยองๆแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการประกาศคดีความ
อืม
นะประกาศถึงคดีความที่ ที่เขาทำอะไรขึ้นมานะ
ครับแล้วก็ให้ญาติพี่น้องเข้ามาลามีอะไรไหมฮะ
ญาติพี่น้องได้ได้ได้มีการได้ล่ำลานะ
อืม
แล้วก็เมื่อเสร็จคำพิพากษาเมื่อเสร็จคำแถลงการแล้วก็
ครับ เพชฌฆาตมาเลย
เพชฌฆาตก็ ลงจากรถมาก็ฟันเลยนะ
ฟันเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปเลย
ก็ฟันฟันเสร็จก็ดูว่าตายสนิทแล้วแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เอามาเอาผ้าขาวมาคลุม
อืม
รวบนะหัวที่ขาดก็ ลงหล่นหล่นลงมาก็รวบไปเลย
อืม
ก็เลือดก็พุ่ง
เห็นเห็นเลยนะ
เห็นก็ตา คนที่รู้ถึง สภาพว่าเขาต้องถูกประหารนี่ก็ยอมรับกิซอสเพราะไปฆ่าเขาตาย
อืม ครับ อืม
ตัวเองก็ต้องถูกตายตาม
ครับ
ถูกฆ่าตายตามเป็นกฎหมายที่อัลลอฮ์ได้กำหนดขึ้น
ครับ
นะซึ่งคดีความเหล่านี้จะไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะเขาประหารเห็นเห็นคนก็เข็ดเข็ดหยาดขยาดไม่ไม่ไม่คดีแบบนี้จะไม่เคยเกิดขึ้นมากไม่ไม่มีมากในซาอุดีอาระเบีย
อืม ครับ อืม ครับเขาบอกว่าเอ่อเอ่อบรรยากาศในมัสยิดนบนนบาวีเนี่ย
นะ อือ
คือข้างในจะเย็นมากร่มรื่น
อ่าอัน
แล้วน้ำนี่จะมีแบบเป็นน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำอะไรตามตรงอย่างนั้นเลยไหมครับ
น้ำน้ำดำๆเนี่ยจะขนไปจากมักกะนะฮะ
น้ำดำๆที่นั่นก็มีเหมือนกัน
ในมัสยิดฮารอมนี่อย่าอย่าเห็นอย่านึกว่าเป็นน้ำธรรมดาน้ำซัมๆนะฮะเขาจะเขียนในถังว่ามามามาอุซัมซัม
อ๋อ
บาริดแล้วก็ไวรบาริด
อ๋อ
ไวรมุบาริด
อืม
ก็น้ำดำๆอย่างเย็นและไม่เย็นในมัสยิดฮารอมเนี่ยเพราะนั้นพี่น้องเข้าไปในมัสยิดฮารอมเนี่ยไม่ใช่จะมุ่งจะไปทานที่มักกะอย่างเดียวที่มะดีนะห์เนี่ยเขา
ครับ อื ม
ขนใส่รถเทรลเลอร์มานะ
ผมนึกว่าเขาเจาะต่อท่อยาวมา
เออไม่มาแล้วก็ไอ้ความเย็นที่ออกมาจากมัสยิดฮารอมก็ ออกมาจากท่อที่ ตัวแอร์เนี่ยอยู่นอกเมืองนะตัวที่ส่งแอร์มาเนี่ยอยู่นอกอยู่นอกเมือง
ครับ อ๋อ
นะครับในข้อมูลแล้วก็เขาจะมีข้อมูลเอาไว้ว่าลาน จอดรถข้างล่างเนี่ยจุได้เป็นหมื่นๆคัน
โอ้โห
ใหญ่มากแล้วบันไดเลื่อนขึ้นลง
แสดงว่าเขาเขาทำเขาเขาพัฒนาเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนามากเลยทีเดียว
ครับพัฒนาใช่ใช่ อ้าวอันนี้มาต่อเนื่องก็คือ
อืม ครับ
หลังจากที่เราพาพี่น้องไปเห็นว่าบริเวณจุดลานประหารแล้ว เราก็จะเดินขยับขึ้นมาบริเวณที่ กุบตุลคอดรอ คือที่ครอบ ที่ฝังศพของท่านนบี
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีจุดที่ทุกปีก็จะทำสาธิตให้พี่น้องได้เห็นว่าลักษณะของการฝัง ในหนังสือในตำรับตำราที่ระบุไว้เนี่ยมีอยู่สามรูปแบบแต่
ครับ
รูปแบบที่ชัดเจนก็คือฝังเรียงกันโดย ลักษณะนบีท่านอบูบักรแล้วก็ท่านอุมัร
ครับ
เพราะผู้ที่ฝังอยู่เคียงข้างนบีก็คือท่านอบูบักรห่างประมาณสักศอกหนึ่งอีกศอกหนึ่งก็ประมาณห่างศอกถัดไปก็คือท่านซะนะอุมัร
ครับ
ดังนั้นโอกาสที่พี่น้องจะเห็นภาพอย่างชัดเจนเพราะไปเข้าไปซิยารอเนี่ยไปให้กับสลามกับท่านนบีอบูบักรซะนะอุมัรเนี่ยพี่น้องจะไม่เห็นภาพเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ยืน
อืมแล้วเขาเป็นเขามีอะไรรายล้อมมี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 เหล็กมีประตูปิดกั้นอยู่ใช่ไหมฮะ
ยืนดูแลอยู่มีมี มีมีใช่มีภาพมีอะไรกั้นอยู่
อืม
เพราะนั้นเราก็เลยต้องมาสาธิตให้พี่น้องเห็นกันบริเวณลานด้านด้านหน้าของ
ครับ อ๋อครับ
ฮารอม ของตัวมัสยิด นะพี่น้องก็จะชัดเจนว่าเออลักษณะของการฝังก็ให้คนฮุจญาตละสาธิตนอนกันเลย
ครับ อืม อ๋อ
นอนนอน
ว่าห่างกันขนาดไหนแบบไหนยังไง
ห่างกันขนาดไหนนะ
ครับ
และหลังจากนั้นเราก็จะพาเดินกันไปที่กุโบบาเกียกุโบบาเกียไม่ได้ไกลจากมัสยิดตัวมัสยิดฮารอมเพราะนั้นเวลาเขาละหมาดเสร็จเนี่ยเขาจะนะ
อืม
จะมีคนที่ช่วยกันแบกมายัดเนี่ย
ครับ
เขา จะแย่งกันแบกมะยัดเพราะก็ถือว่าผลบุญเยอะตามมะยัดไปส่งไปไปส่งยังหลุมฝังศพ
อืม ครับ
แล้วก็เราทำการตัสบีฮ์ให้เนี่ย ก็ถือว่าผลบุญที่ อัลลอฮ์จะตอบแทนให้ ภูเขาอุฮุดอีกลูกนะ
โอ
สองกิร้อต
ครับ
หนึ่งกิรอตก็คือละหมาดให้ห
คัรับ
วใจบริสุทธิ์ดุอาให้
อืม
ไปส่งมะยัดหลุมฝังศพเสร็จแล้วตัสบีฮ์ให้ได้สองกิรอตมันนั้นจะมีคนแห่แหนช่วยกันหามะยัดจากจุดที่
โอ้โห ครับ
มัสยิดนบีไปที่กูโบเกีย
ไปที่กุโบร์บะแกะอืม
ห่างกันประมาณสักไม่เกินสามร้อยเมตร
โอ้ใกล้นิดเดียวเองนะอืม
ใกล้นิดเดียวนะ ก็ ก็เน้นกับบรรดาฮุจญาตว่าช่วงเช้าๆถ้าอยากจะไปดูว่าเขาฝังยังไง
ครับ
เขาฝังเหมือนบ้านเราไหมเพราะจะมีซอฮาบะห์ที่ฝังอยู่ในนั้นเนี่ยบุคคลสำคัญก็คือ พระนางไอชาภรรยานบี
ครับ
อิบราฮิมลูกชายนบี คอลิฟะห์
อืม
เซนาอุสมาน
ครับ
คอลิฟะห์ที่สามก็ฝังอยู่ในนั้น
อืม
แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์หมื่นคน
ครับ
ฝังอยู่ในกุโบบะเกียะเพราะฉะนั้น
ยังมีร่องรอยเป็นกุโบร์อยู่เลยไหม
เขาทำเอาล้อมเอาไว้เป็นหินล้อมเอาไว้แต่
แล้วก็เขียนชื่อเลยนะ
ไม่เขียนชื่อเพราะจะมีเจ้าหน้าที่ ตำรวจคอย
ถ้าเขียนชื่อเดี๋ยวกลัวคนไปตะวัดลุกเข้าไปต่ออะไรกันอีกอ่า
กลัวฮะ เขาที่ผ่านครั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่ไปอุมเราะห์กันเนี่ยเราเข้าไปสัมผัสถึงด้านในแล้วก็ ไปเห็นหลุมที่เขาล้อมเอาไว้ก็รู้ละเป็นคนบุคคลสำคัญแต่เขาไม่บอกว่าเป็นใครวันล้อลำเขาบอก
อืม ครับ อืม ครับ
เพื่อที่จะเขากลัวเรื่องชิริก
อ๋อ
กลัวจะไปทำเกินขอบเขต
ครับครับ
ของการไปซิยาเราะห์นบีในการซิยาเราะห์นบี
อืม
ก็ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละเราก็จะนำไป
ครับ
ยืนอยู่ด้านด้านนอกทางเข้าประตูด้านนอกแต่ผู้ผู้ชายเนี่ยเข้าไปสู่ด้านในได้
อืม ครับ
ผู้หญิงก็ด้านนอกอย่างเดียวก็จะให้สลามพร้อมๆกัน
อ๋อ ครับ
นะด้วยบทสลามทั่วๆไปคืออัสสลามุอะลัยกุม ดารกอมินมุมินีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน ก็จะนำบทสลามให้พี่น้องได้ซาบซึ้งแล้วก็แปลความว่าคนเหล่านั้นล่วงหน้าก่อนหน้าเราไปแล้วเราก็จะตามพวกเขาไปในอนาคต
อืม ครับ อืม
นะขอดุอาให้อัลลอฮ์ได้เพิ่มพูนได้
นัสรุลาคุณอาฟียะห์นะอืม
อภัยเขาได้
ครับ
เมตตาพวกเขานะ
อืม
อันนี้ก็คือ จุดหนึ่งที่ฮุจญาตจะต้องต้องได้ไปสัมผัส
ครับ
การไปซิยาเราะห์บะกียะซึ่งเป็นซุนนะห์ของท่านนบี
อืมอันนี้เป็นจุดสุดท้ายไหมฮะก่อนที่จะเดินทางไปมักกะฮ์
ความจริงเป็นเป็นใช่ใช่เป็นจุดเริ่ม จุดแรกเลยแต่เรามาไว้สุดท้าย
อ๋อนี่มาเล่าให้ฟัง
นะมาเล่าให้ฟังนะว่า
หลังจากนั้นแซกก็จะจะเดินเดินทางต่อไปมักกะฮ์แล้ว
จะจะจะเข้ามักกะก็ตอนนี้ก็เรื่องของ
อืม ครับ
ความสำคัญของการทำฮัจญ์ละ
อืมครับ
จะเริ่มต้นตรงจุดที่นบีเริ่มต้นสำหรับที่มะดีนะห์ก็เน้นว่าพี่น้องพยายามนะอย่าอย่าไปให้ความสำคัญว่าต้องให้ได้สี่สิบ
ครับ ครับ
พยายามไปละหมาดให้ได้ทุกวักตูถ้า
ให้ได้มากที่สุดเท่าที่มากได้
ถ้าร่างกายเราแข็งแรงแล้วเข้าขอดุอาให้ทุกคนได้เข้าเราดอเพราะตรงนั้นเป็นจุดที่ถือว่าเป็นสวนสวรรค์เราตุนบินริยาดินจันนะนะครับขอให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เข้า
ครับ ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ
ในส่วนในเราดอทุกคนโดยทั่วกันนะครับ
เราดอครับ ครับพี่น้องครับพี่น้องที่สนใจอยากจะร่วมเดินทางไปกับ ทีมงานนะครับคณะของรุสลันเซ็นเตอร์ฮัจญ์อุมเราะห์นะครับนำทีมโดยเซฟดุลตีฟสุขถาวรน้องโทรมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับยังมีช่วงเดินทางอีกหลายๆช่วงเดินทางนะครับก็ติดต่อมาสอบถามนะครับรายละเอียดต่างๆหรือว่าจะมาเยี่ยมชมที่รุสลันเซ็นเตอร์ตรงนี้ก็มาได้ตลอดนะครับก็ตามหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับสัปดาห์หน้าพี่น้องครับเราจะเคลื่อนขบวนกันนะครับจากนครมะดีนะห์บ้านของท่านนบีมุสลิมนะครับหลุมฝังศพของท่านนบีด้วยเดินทางเข้าสู่เมืองมักกะห์นะครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายที่จะเล่าตลอดเส้นทางเป็นเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์และเป็นเส้นทางแห่งการทำอิบาดะห์ของพี่น้องทุกท่านที่ชมรายการอยู่และที่กำลังตัดสินใจว่าจะร่วมเดินทางไปกับรุสลันเซ็นเตอร์ฮัจญ์แอนด์อุมเราะห์ในปีนี้ด้วยหรือเปล่าครับหมดเวลาลงแล้วครับกับรายการช่วงของทำมาหากินพาทัวร์ในสัปดาห์นี้ครับซาดุลตีฟสุขถาวรและกับผมไฟโรจน์อยู่เป็นสุขลาท่านผู้ชมตรงนี้เลยพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราไปติดตามช่วงต่อไปของรายการครับ เอ อี ซี for You กับน้อยนัสอยู่เป็นสุขครับ
You just remember Allah.
สนับสนุนโดย รุสลันเซ็นเตอร์ ฮัจญ์แอนด์อุมเราะห์
Remember you is just remember Allah Jalla Jalaluhu.